อัปเดตข่าวสารของน้องลิซ่าแบล็คพิงค์กันต่อค่ะ เห็นทาง Harbour Bazaar ฮ่องกงนะคะ มีการมาปล่อยคลิปโฆษณาโปรโมทนิตยสารฉบับใหม่ของเขาด้วยค่ะ โอ้ยน้องลิซ่าค่ะน่ารักมากๆนะคะ เธอสวยออร่ากระจายค่ะ ใส่เป็นเสื้อเปิดไหล่นะคะ เผยให้เห็นผิวขาวๆ ให้กับบลิงได้ตาลุกวาวกันอีกแล้วล่ะค่ะ บลิงคนไหนนะคะที่อยากได้ค่ะ ก็เตรียมตัวเก็บตังค์กันไว้ได้เลยนะคะ คราวนี้ค่ะเธอไปขึ้นปกให้กับนิตยสาร Harbour Bazaar ของฮ่องกงอีกแล้วค่ะแอดก็เอาภาพแล้วก็คลิปบางส่วนนะเอามาฝากให้ดูกันก่อนเลยละกันนะคะ ซึ่งภาพด้านในนั้นตอนนี้ยังไม่มีนะคะ ถ้ามีแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาให้ดูอีกทีนึงละกันนะคะ ส่วนทางด้านคุณเตวินนะคะ เพื่อนสนิทของน้องลิซ่าค่ะ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะ ก็เห็นเจ้าตัวค่ะ มีการมาอัปเดตนะคะลงใน IG Story ด้วยค่ะ ว่าไปเดินเล่นนะคะอยู่แถวแถวเยาวราชนะคะแม่น้องลิซ่าเนี่ยเธอก็ชอบเยาวราชด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมเอ๊ะน้องลิซ่าเนี่ยจะไปเดินเล่นอยู่แถวนั้นด้วยหรือเปล่าคะเนี่ยหลังจากที่ประมาณชั่วโมงก่อนที่ผ่านมานะก็เห็นว่ามีคนพบเจอเธอนะคะที่ช็อปของทางซีลีนด้วยเหมือนกันนะคะ ดังนั้นค่ะก็ไม่แน่เหมือนกันนะวันนี้ก็อาจจะไปเดินเล่นที่เยาวราชต่อก็เป็นได้นะคะ ก็วันนี้ค่ะน้องจัดเป็นชุดเดรสสีขาวสวยๆแบบนี้นะคะ ซึ่งก็เพิ่งจะซื้อนะเพิ่งจะช้อปปิ้งไปเมื่อวานนี้เองนะคะจากร้านร้านนี้ค่ะ สนนราคานะคะก็ไม่ธรรมดาค่ะ อยู่ที่ราวๆนะคะ 9,500 บาทไทยกันเลยทีเดียวค่ะก็เดี๋ยวสักครู่นะคะ อาจจะมีภาพอื่นๆมาเพิ่มเติมนะคะ เอาเป็นว่าค่ะตอนนี้ค่ะแอดเห็นคุณเตวินนะมาอัปเดตนะคะ ว่าเขานั้นอยู่แถวๆเยาวราชนะคะ ซึ่งถ้ามีใครได้เจอกับน้องลิซ่านะ ก็มาเล่าสู่กันฟังกันได้นะคะ และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะที่เกิดขึ้นนะแอดก็เอามาอัปเดตให้ดูด้วยเลยละกันนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า